นิทานเรื่องชิสุน้อยผจญภัย ในบ้านเล็กที่อบอุ่นหลังหนึ่ง ที่นี่เป็นที่อยู่ของเจ้าชิสุตัวน้อยที่น่ารัก มันมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขกับครอบครัวที่รักมันเหนือสิ่งอื่นใด และในเช้าแต่ละวันจะเริ่มต้นด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ บ้านนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรักที่ไม่มีวันจางหาย และเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน เจ้าชิสุน้อยจะคลานเข้าไปในผ้าห่มอันอบอุ่นของมัน และหลับไปอย่างมีความสุข ในคืนที่สงบของวันส่งท้ายปีเก่า บ้านของเจ้าชิสุน้อยถูกประดับประดาไปด้วยไฟสีสันสดใส พ่อแม่และลูกๆต่างพากันเตรียมอาหารพิเศษและขนม ท่ามกลางเสียงหัวเราะและเพลงฉลอง ภายในบ้านเต็มไปด้วยความสุข แต่สำหรับเจ้าชิสุน้อย คืนนี้มีบางสิ่งที่แตกต่าง คืนนี้ไม่เหมือนทุกวัน และเจ้าชิสุน้อยก็ไม่รู้ว่ามันจะนำพาอะไรมาให้ ในคืนที่เต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ เสียงพลุดังกระหึ่มขึ้น เปลี่ยนความสุขเป็นความตื่นตระหนกสำหรับชิสุน้อย แสงสีจากพลุที่สว่างไสวทำให้มันตกใจจนวิ่งหนีออกจากบ้าน หลงทางไปในความมืด ด้วยความหวาดกลัว คิสุตัวน้อยวิ่งไปอย่างไม่มีทิศทาง หัวใจเต้นแรงด้วยความสับสนและความกลัว คืนที่ควรจะเป็นคืนแห่งความสุขกลับกลายเป็นคืนที่น่ากลัวสำหรับมัน ขณะที่เสียงพลุยังดังกระหึ่มอยู่เหนือท้องฟ้า คิสุตัวน้อยวิ่งผ่านท้องถนนที่เงียบสงบในคืนมืดครึ้ม แสงจากพลุที่เปล่งประกายในท้องฟ้าไม่อาจส่องสว่างให้กับมันที่หลงทางในความมืด คิสุตัวน้อยวิ่งผ่านบ้านเรือนที่ประดับไฟสว่างไสว แต่มันรู้สึกเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่เงามืดที่พลิ้วไหว ความกลัวและความสับสนทำให้มันวิ่งไปอย่างไม่มีทิศทาง ขีสุตัวน้อยไม่เคยเห็นโลกนอกบ้านในเวลากลางคืนเช่นนี้มาก่อน ทุกอย่างดูแปลกประหลาดและน่ากลัว จากเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ ไปจนถึงเงาที่แผ่ความมืดเงียบลงบนพื้นถนน ขีสุตัวน้อยหยุดอยู่กลางทางหายใจหอบ ดวงตามองไปรอบๆ ด้วยความหวาดกลัว ในความมืดนั้น ขีสุตัวน้อยพยายามหาทางกลับบ้าน แต่ทุกทิศทุกทางดูเหมือนที่เดียวกัน มันคิดถึงความอบอุ่นของบ้าน ความรักของครอบครัว และเสียงหัวเราะที่เคยเต็มไปด้วยความสุข ขีสุตัวน้อยเริ่มเดินต่อไปอย่างช้าๆ ในความมืด หวังว่าแสงสุดท้ายจากพลุจะนำทางมันกลับไปยังบ้านที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ในคืนที่มืดมิดและน่ากลัว คิสุตัวน้อยยังคงเดินอย่างไม่มีทิศทางในความมืด แต่ในระหว่างการแสวงหาทางกลับบ้าน มันได้พบกับแมวหนึ่งตัวที่กำลังโบกหางอยู่ในความมืด แมวตัวเล็กนี้ก็หลงทางและดูหวาดกลัวเช่นเดียวกัน คิสุตัวน้อยหยุดเพื่อสอบถามว่าแมวน้อยจะไปที่ไหน และแมวก็รู้สึกสบายใจเมื่อมีเพื่อนร่วมทาง แมวหนึ่งตัวอื่นๆก็มาเข้าร่วม รวมถึงหมาหลายตัวที่กำลังหาทางกลับบ้าน พวกเขาเดินทางพร้อมกัน ช่วยกันหาทางกลับบ้าน คิสุตัวน้อยรู้สึกอบอุ่นและสบายใจที่มีเพื่อนร่วมทางในคืนที่น่ากลัวนี้ ท้ายที่สุด พวกเขาพบทางกลับไปยังบ้านและเจอครอบครัวของคิสุตัวน้อยที่กำลังตามหา เจ้าชิสุวิ่งไปหาครอบครัว ทุกคนดีใจและพากันกลับบ้านในวันปีใหม่อันอบอุ่น